สวัสดีค่ะนั้นมา วันนี้เราจะมาอัปเดตมอเตอร์ไซค์สามล้อกัน
ใช่
ว่าไปถึงไหนแล้ว
หลังจากหยุดไปนานมีงานนู่นงานนี่เข้าแทรก แล้วก็เนื่องจากเรามีงานประจำอยู่นะ ประจำแบบนี้วันนี้เรา mark จุดที่จะยึดเกียร์ ยึดชุดเกียร์เสร็จละ คือเราต้องการเชื่อมที่จะเอาตรงนี้เข้าเชื่อมเราก็ต้องยึดตรงนี้ให้มันได้ดีก่อน เนี่ยนี่เรา ทำ โครงสร้างมันหนาแล้วก็ได้แนวคิดมาจากว่าพวกนี้เขาก็เจาะแล้วเขาก็ยึดเอาเราก็เลยเจาะ เรายึดอย่างนี้เราก็ทาบให้มันได้พอดี อันนี้ที่เราเจาะเพิ่ม โครงสร้างเป็นเหล็กหนา อันนี้เราต่อหัวน็อตอันนี้หัวน็อตเดิมมันดีอยู่แล้วนี่มันน็อตยึดแทนเครื่อง แข็งแรงอยู่แล้วนี่เรา เอา mark ตำแหน่ง ได้อย่างเงี้ยเวลาเราจะเชื่อมเนี่ย แล้วก็ใส่ให้มันพอดี ใส่ mark ก่อน นะเงี้ยนะมันก็จะได้ พอดีของมัน
ไหนนะ
เนี่ย คือเนี้ยเราใส่ดีแล้วไง เนี่ย ถ้าเราจะเชื่อมเราก็ยึดตัวนี้ให้มันดีแล้วก็เชื่อมแต้มเลยปึ๊บ แต้มก่อนแต้มให้อยู่แล้วก็ค่อยยกอันนี้ออกมาแล้วก็เชื่อมให้มันหนาแน่นอีกทีนึง อันนี้คือการ mark ให้มันได้ตำแหน่งของมัน ทีนี้ว่าเรามาเจอ อีกตัวหนึ่ง ตัวขั้นก็คือตอนแรกอ่ะเราใช้ เพลาของเดิมของรถมอเตอร์ไซค์นะซึ่งมันจะเล็กกว่าเพลา ท้ายเพลาสองล้อที่เรามาเปลี่ยนเนี่ย ตอนแรกเรานึกว่าตรงเนี้ยเขาเชื่อมเป็นอันเดียวยาวไปเลยรูเท่านี้แต่เมื่อกี้มาดูแล้ว นี่ รูเล็กๆเนี่ย เชื่อมอยู่เข้าไปแค่นี้เองเพราะฉะนั้นท่อนนี้ท่อนที่เห็นตรงเนี้ย เนี่ยท่อนใหญ่ๆอย่างเนี้ย มันรูใหญ่ ก็เลย คิดว่าจะกลับมาใช้เพลาที่มันมาของมัน ซึ่งตรง เขาเรียกอะไรตะเกียบ ตรงโน้นอ่ะมันจะพอดี เราก็จะตัดอันนี้ออกรูเล็กของมันออกแล้วก็เสริมด้วยรูใหญ่ อันนี้เราไปหาได้พอดีเป็นบูทลูกหมากรถยนต์ ดีที่เราไม่ทิ้งมันไปเราเก็บไว้เผื่อมีประโยชน์ก็วันนี้ก็ได้ใช้ มัน เป๊ะเลย เป๊ะเลย เดี๋ยวเราจะตัดแล้วทำจุดนี้ก่อนเราค่อยมาทำแท่นเกียร์เพราะว่าถ้าใส่แท่นเกียร์แล้วมันเกะกะมันทำให้ทำตรงนี้ยาก นี้เราจะตัดเราขี้เกียจ เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจเลยแหละขี้เกียจจะต้องมาปัดกวาดเศษเหล็กมัน เพราะมันกระเด็นกระดอนอะไรไปเยอะอะไรเงี้ยก็หาอะไรมา เศษผ้าเศษกระดาษก็ได้ แต่ก็ต้องดูช่วงตัดก็ต้องดูด้วยนะเผื่อสะเก็ดไฟอะไรมันจะติด อะไรเงี้ยมากันไว้ ให้มันกระเด็นลงแถวๆนี้พอไม่ต้องมา กระเด็นมาทางนี้ เศษกระดาษเศษหนังสือพิมพ์อะไรก็ได้เศษผ้าก็ได้ นี่คือเสื้อเก่า เราจะตัดตรงนี้ นี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วใช้เวลานานพอสมควร
ไง
เนื่องจากพื้นที่มันแคบ
อะไร
นะตัด เนี่ยเทียบ
อืม
รูของเดิมรู
คือ อ๋อของเดิมมันรูเล็ก
ใช่มันต่อมาจากเนี่ยรอยเชื่อมเนี่ยมันต่อมา
อืม
อันนี้เราก็แค่เปลี่ยนตัวนี้
อ๋อเราก็
ซึ่งเรา ก็เป็นเศษเหล็กของเราที่เราเก็บไว้แหละเกือบจะโยนทิ้งหมดแล้ว พอดีเป๊ะเลย
อืม
นี่เวลาเชื่อมใส่ไง นี่เราก็ใช้แกนนี่แหละเป็นตัวประคอง ปึ๊บเข้าไป
อืม
เข้าไป ใส่สองข้างนะ เพื่อที่จะ ประคองให้มันเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องมาเบียดกับรูตรงนี้ไง เนี่ยก็จะพอดี
อ๋อแล้วเราก็เชื่อม
อันนี้ก็ มีแหกกฎความปลอดภัยอยู่บ้างเพราะว่ามุมมันแคบ ก็เลยต้องเอากาดออกแล้วก็ต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษมันอันตราย มีแหกกฎบ้าง แต่ก็ต้อง ระมัดระวังเสมอ
ขั้นต่อไปก็คือเชื่อม
ต่อไปเราก็เชื่อมเราก็แต้มเราก็แต้มไว้ก่อน อันนี้เราก็เพิ่งหัดอะนะ <laughs> เราก็เพิ่งหัดแหละเมื่อกี้เราไปหัดลากหลายปาดแล้ว อันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหน ทุกอย่างฝึกกันได้ อยู่ที่เรา ว่าเรา โอเค ได้แล้ว
ฝีมือช่างเชื่อมเรา งานศิลปะชั้นยอด นี่เชื่อมแบบว่าเท้าแสนปมเหรอคะ ไปดูข้างโน้นสิ
คิดซะว่ามันเป็นศิลปะ วัดระยะก่อน อันนี้ก็เป็นอันที่เราตัด อันเล็กที่รูเล็กนะเราตัดแล้วเราก็เชื่อมแล้ว เราใช้เพลาที่มาที่เขาให้มาเพลาใหญ่ ก็โอเค เวลาเราใส่เราก็ร้อยอย่างเงี้ยร้อยแต้มแต้มแต้มอย่างเงี้ยนะแต้มเสร็จแล้วก็ออกแล้วก็ค่อยเชื่อม อันนี้มันก็จะ คิดซะว่าเป็นงานศิลปะแล้วกัน <laughs> ก็โอเคเอาน็อตนี้แหละเป็นตัวเล็งให้มันเราใส่ไปอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องตรง
อ๋อของเดิมคืออันโน้นที่ของรถแต่อันนี้คือที่เราซื้อมา
ใช่ อันนี้มากับรถอันนี้ก็มากับท้ายใช่
ตอนแรกที่ ตอนแรกที่ไม่ใส่เพราะมันใหญ่ใช่ไหม ตอนหลังเลยปรับปรุง
ใช่
ช่องนี้
พอลมบังเอิญมาเห็นว่าอ๋อมันไม่ได้เชื่อมทั้งเส้นทั้งกระบอกนี่มันเชื่อมแปะแค่ตรงนี้เองเราก็เลย ตัดเลย
ตัดแล้วก็
ตัดแล้วใส่บูทที่มันพอดี เรามีอยู่
เพื่อเราจะได้ใช้อันเดิม
ใช่ ตอนนี้เราก็จะมา ยึดขาเกียร์ ใช่ ชุดเกียร์ ก็มีเทคนิคหน่อย <coughs> เวลาเราใส่ก่อนที่เราจะเชื่อมเราก็ยึดกับเกียร์ก่อน เพื่อที่มันจะได้ตำแหน่งมันพอดีพอดีถึงว่าถ้าเราเชื่อมโดยที่ไปยึดอย่างเงี้ย มันอาจจะเอียงอาจจะเป๋ไปอะไรเงี้ย แล้วมันจะทำให้เรา เราให้ใส่เกียร์เข้าไปทีหลังไม่ได้ ถ้าอย่างเงี้ยมันได้ เมื่อกี้ใส่น็อตแน่นไปหน่อย
ใส่เกียร์ก่อนแล้วค่อยเชื่อม
ใช่ พอเราใส่ คือเราต้องการให้ได้ตำแหน่งมันที่ดีนะ เนี่ยเห็นปะ คือถ้าเราไม่เอาน็อตมายึดอย่างเงี้ยก่อน เวลาเราเชื่อมกับตัวถังรถไปแล้วเนี่ย ถ้าตำแหน่งมันผิดไปเนี่ยเราจะทำไง เราทำอะไรไม่ได้เลยนะ อันนี้เรามีตัวหลักของเราอยู่อันหนึ่งแล้ว เราก็ยึดตัวนี้ให้แน่นๆก่อน อันหนึ่งอ่ะ อันที่เรา เขาเรียกอะไร reference อ้างอิงอะไรประมาณนี้ มันก็ไม่ถึงแน่นมากหรอก แค่ให้มันพออยู่ ทีนี้เนี่ย เราก็ต้องเล็งละคราวนี้ เล็งอะไรให้มันดีๆ เป็นหลายๆจุด ปึ๊บ เล็งต่างๆยึดจุดอะไรอันนี้น็อตเราคลายแล้ว เพราะเราต้องการให้มัน ให้ตัวได้อยู่ พอมัน ได้ที่นะเราก็ยึดตัวหลักของเราไป ปึ๊บ ยึดตัวหลักแล้วไปก็คือ นี่ เราก็ต้อง ไม่ให้มันเบียดพยายามจะไม่ให้มันเบียดไปทางใดทางหนึ่ง ก็จะช้าหน่อยตรงนี้แหละ มันจะมีผลตอนเราประกอบเกียร์ เนี่ย ปึ๊บนะเราไปอย่างนี้ปึ๊บ นี่คือตำแหน่งของมันละ ก็เมื่อเราล็อกเข้าตำแหน่งเรียบร้อย นี้ก็จะเป็นการแต้มเพื่อยึดให้มันพอดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเชื่อมให้ดีทีหลัง โอเคเดี๋ยวแต้มสักสองสามจุด นี่คือ เราแต้มเรียบร้อยแล้ว ก็ นี้ก็ ต่อไปก็คือการจะ ยึดจริงๆเชื่อมเต็มที่
เราก็เอาเกียร์ออกก่อนนะเหรอ
ใช่ แล้วก็ต้องอ้อออกก่อนเพราะมันเกะกะเรา แล้วตอนที่เราแต้มก็เหมือนการจำลองการยึดเกียร์ไปไกลๆแล้ว เนี่ยเราทำงี้ทำให้เวลาเรา ถอดเอาเกียร์ใส่อะไรเงี้ยง่ายไงเนี่ย ต่อไปก็เป็นการยึดจริงๆแต้มเรียกว่า ไม่ใช่ยึดจริงๆหรอกอันนี้มันก็ยึดจริงนั่นแหละ ก็คือ เชื่อม
เชื่อมให้มันแข็งแรง
ให้แข็งแรงเมื่อกี้เราแต้มให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ ก็ ฝีมือช่างสมัครเล่นอยู่นะ <laughs> ไม่เน้นสวยงามเน้นความแข็งแรง
อันนี้ถูเอาอะไรออกอะคะ
ก็ฝุ่นพวกอะไรเงี้ยเห็นไหมมันยังจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ติดไม่เยอะ นั้นอย่าเพิ่งไปขยับมันเยอะ
อ่า หลังจากเชื่อมแล้ว เราก็ประกอบแล้ว
ทีนี้ก็จะประกอบลองประกอบ ล้อแล้ว ก็จะ มีอะไร ปุ๊บ
อันนี้เราใช้เป็น ตัวที่มาที่เขาให้มากับชุดล้อใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกเราใช้ตัวที่มันมากับรถ แล้วมันเล็กไปใช่ไหมมันเลยหลวม
ใช่แล้ว
ก็เลยต้องหาทางเปลี่ยนกลับมาใช้ของมัน
ก็เลยต้องหาทางเปลี่ยนมัน โอเค มันก็จะมีรอง ต้องใช้น็อตรอง2ชุด3ชุดอะไรเงี้ย ของเราอะนะ รู้จัก มันไม่พอดี แล้วก็จะมีน็อตรองที่เรา ตัดมา ซึ่งเราคิดว่า มันน่าจะพอดี แล้วมันก็พอดี ระยะ นี้เนื่องจากพื้นเรามันไม่ค่อยเรียบไม่ต้อง ยกมาหน่อย นี่ก็เป็นการเช็คระยะ โอเค เป๊ะเป๊ะ นิดหน่อย สั้นไปนิดนึง มีระยะ ฟรีอยู่หน่อย ตอนแรกว่าจะเชื่อมยึดไม่เชื่อมละ ทีนี้ก็ <coughs> ต้องมาลุ้นกันฝั่งนี้ ว่าเราจะได้ตัดอีกไหม เพราะว่าเดี๋ยวเกียร์เราเข้าตรงนี้ไอเนี่ยมันจะติดเกียร์หรือเปล่าหรือตรงเนี้ย มันหนาออกมาเราจะได้ปาดฝั่งนี้อีกหรือเปล่า อันนี้ ถ้าทำขายไม่ได้กินนะ <laughs> เพราะต่อนู่นต่อนี่ทำขายไม่ได้กินอ่ะมันต้องมาตรฐานมากกว่านี้ เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่า ทำใช้เองนะ เผื่อใครอยาก ลดต้นทุน
ค่าแรงช่าง
ค่าแรงช่าง นานว่าแล้ว เราได้ตัดหัวน็อตแน่นอน เนื่องจากมันไม่ชิด มีระยะห่าง เลยตัดหัวน็อตออกครึ่งหนึ่งแหละ ถ้าเราใส่เข้าไป โอเคตัดหัวน็อตออกครึ่งหนึ่ง เนี่ย นี่ระยะถ้าเอาข้างล่างข้างบนเท่ากันก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็ ครึ่งหนึ่ง ตัดหัวน็อต
หัวน็อตไหนอะคะ
หัว
อ๋อ
น็อตเพลานี่แหละ
หัวน็อตยึด
ใช่ตรงเนี้ย เนี่ยตัดออกครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันชน กับเกียร์ทำให้เกียร์เรายึดเข้าได้ไม่เต็มที่
กว่าจะเสร็จหรือเข้าหรือออกเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ย
ใช่
เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ตัดเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่
ประมาณนี้ โอ้สบาย
ฮ่าไม่ชนแล้ว
ชนแล้ว
ห่าง
ตอนนี้ ก็ ใส่เพลา ไหนๆก็นี่แล้ว ต้องใส่เพลาไปด้วยเลยงั้นจะลำบาก
อันนี้เพลา ที่เราตัดต่อแล้ว แล้วเราก็เอาไปกลึงมารอบหนึ่งแล้ว
ใส่เข้าไป
เกียร์ออกก่อน
และทางนี้ก็
ยึด อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
ยึดเพลาไง หารูมอยู่ไหนแล้วไม่รู้ อยู่นี่ นี่อยู่นี่มีเบอร์ แจ โอเค คือทำให้รูมันตรงนะ แล้วเราจะ ต้องร้อย
อ๋อเขามีเหล็กให้ร้อยเหรอ
กระกิ๊บล็อก น็อต
ล็อก
ไม่ขายเป็นกระปุก
ยึดเพลา
แต่ก่อนนะกระป๋องแค่นี้มีเป็น60-70ตัว20-50 บาทเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ยังขายเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่รู้ กันนี่กันน็อตตัวนี้คลาย เสร็จแล้วเราก็ พับมัน อย่าให้มันหลุดแค่นี้เอง นี่เราก็จะมา เบอร์13เรายึด ก็จะมายึดนี่ของเราแล้ว นี่ชุดเกียร์ของเรา ปึ๊บ นี่ก่อน
ข้างล่างอีกตัว แล้วมีสี่จุดเหรอ
สาม
สามจุด
จุดที่สี่ไม่
อ๋อ
มีให้ยึด
ไม่มีตำแหน่งให้ยึดจุดที่สี่ ก็เลยยึดได้สามจุดก็โอเคแล้ว
โอเค ทดสอบการหมุน มันก็หมุนหมุนหมุน ก็มีโยกหน่อยๆ เดี๋ยวก็นี่ละเดี๋ยวระยะพวกนี้อะไรมันได้มันก็ไม่น่ามีปัญหาละ โอเค ได้ละ
ไม่มีปัญหาเลยใช่ปะเรา
ไม่มีแล้ว ต่อไปก็
อันนี้ก็เรื่องใหญ่อีก
เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง
โชค
โช้คกำ
จะยึดยังไง
ลังหามุมอยู่
เป็นตกลงเป็นคู่หรือเป็นเดี่ยว
โชคคู่
โครงโชคคู่ใช่ไหมคะ
center เราได้ไม่มีปัญหา เนี่ย center เรา จงซ้ายนิดๆมั้งดูแล้ว center เราได้ โอเค อันนี้เหลือโช้ค เดี๋ยวต้องดูระยะ ดูมุมก่อน จริงมันควรจะอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจียนออก เนี่ยปัดออกแน่นอน เพราะเดี๋ยวมันจะต้องน็อตเหล็กก็พาดขึ้นมาตรงนี้ เหล็ก แต่เราจะไม่ใช้ตัวนี้ เราจะใช้ ตัดขึ้นมารับมัน
อืม
กำลังคิดอยู่
กว่าจะได้ตำแหน่งยึดเกียร์นี่ก็ เล่นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เหมือนกันเนาะ <laughs> ต่อไปก็คือ หาทำจุดยึดโช้ค
ใช่
โอเค
ทีนี้น่าจะวันนี้น่าจะแค่นี้
ได้แค่ยึดเกียร์สำเร็จ
ได้แค่ยึดเกียร์ยึด เพลา ต่อไปเหลือ ฐานโช้คล่างเพราะเราใช้โช้คเดิมโช้คคู่
โอเคขอบคุณครับ
โอเค